บทที่ 71 คู่ต่อสู้อันน่าสะพรึงกลัว เมื่อเห็นว่าเป็นหญิงสาวคนหนึ่งซูเฉินก็ประหลาดใจนัก ด้วยเพราะในสายตาเขามีแต่คนชั่วร้ายเจ้าเล่ห์เพทุบายเท่านั้นที่จะสามารถคิดวางแผนการลวงเหยื่อให้ติดกับแล้วเปลี่ยนเป้าหมายภายหลังเช่นนี้ออกมาได้ เมื่อเห็นว่าคนที่ปรากฏขึ้นดูไม่เข้ากับวิธีที่ลงมือเท่าไหร่ เขาก็ชะงักไปในพลัน เป็นจังหวะสั้นๆที่ทำให้เขาเคลื่อนที่ช้าลง ปกติแล้วเขาชะงักไปเท่านี้ไม่นับเป็นอะไร เพราะเด็กหนุ่มไม่ได้เตะโดนก้อนกรวดหรือส่งเสียงใดออกมา แต่หญิงสาวก็ยังจับสัมผัสเขาได้ นางหันมาแล้วตะโกนถามทันที ใคร ไม่มีเวลาให้เสียอีกต่อไปแล้ว คำตอบของซูเฉินมีเพียงลูกไฟที่พุ่งใส่นาง เขาไม่ได้คิดอยากสังหารคนดังนั้นซูเฉินจึงไม่ได้ใช้เหยี่ยวเพลิงรุนแรงออกไป และหากไม่ทันตั้งตัวเพียงลูกไฟเท่านี้ก็สามารถเอาชนะคนส่วนมากได้แล้ว หากแต่หญิงสาวตรงหน้าเขาไม่ใช่คนส่วนมาก ทันทีที่ลูกไฟปรากฏออกมานางก็ขยับกาย เงาร่างนางพลันหายวับไปราวกับภูตผี หลบลูกไฟได้ในพริบตา ลูกไฟพุ่งเข้าใส่ภาพเงาร่างของหญิงสาวที่ยังคงหลงเหลือไว้จากการเคลื่อนกายอันรวดเร็ว ปะทะเข้ากับกำแพงหินที่อยู่ไม่ไกล ส่งเพลิงสายหนึ่งขึ้นไปในอากาศ นางหลบการโจมตีโดยตรงของลูกไฟได้ แต่ไม่อาจหลบคลื่นพลังเพลิงของมันพ้น ทำให้หญิงสาวเปล่งเสียงร้องถูกพลังซัดจนกระเด็นไป ซูเฉินตวัดดาบอัศนีบาทออกไป ฆ่าคนยามเจ็บนั้นไม่ใช่เพียงคำกล่าวว่างเปล่าประโยคหนึ่ง ในเมื่อเขาลงมือไปแล้วย่อมไร้เหตุผลให้แสดงเมตตา อีกทั้งอีกฝ่ายยังตอบกลับได้รวดเร็วว่องไวเช่นนี้ น่าอัศจรรย์ใจนัก แม้ร่างนางจะลอยอยู่กลางอากาศแต่หญิงสาวก็ยังตอบรับว่องไว นางเหวี่ยงแขนไปด้านหลังใช้กายฟาดเข้ากับดาบอัศนีบาทแรงปะทะส่งร่างนางให้ถอยกลับไป พยายามสร้างระยะห่างระหว่างตนกับคู่ต่อสู้ให้มากขึ้น เพียงแต่ซูเฉินนั้นเชี่ยวชาญการลอบโจมตีคนมาก ได้อย่างไรนะหรือ เป็นเพราะเขาเตรียมการทุกอย่างไว้พร้อมสรรพ ไม่เหมือนกับนางที่ทำได้เพียงตอบกลับฉับพลัน ซูเฉินรีบใช้นัยน์ตาวิญญาณหลังจากซัดดาบอัศนีบาทออกไปทันที วิชาโบราณอาคาน่ามีประโยชน์ตรงที่มีจังหวะให้เตรียมรูปแบบพลังต้นกำเนิดไว้ก่อนจะใช้วิชาไปพร้อมกันได้ แม้จะสามารถปล่อยออกไปได้ทีละอย่าง แต่เวลาที่ใช้ระหว่างการใช้วิชานั้นสั้นกว่ามาก แต่ก็ไม่อาจเปิดใช้รูปแบบพลังต้นกำเนิดเร็วเกินไป อีกทั้งมันความสามารถในการคงอยู่ของมันนั้นไม่มาก กัดกินพลังต้นกำเนิดอยู่อย่างต่อเนื่อง ดังนั้นประโยชน์เช่นนี้จึงสามารถนำมาใช้ได้ในสถานการณ์แบบนี้เท่านั้น เขาเปิดใช้นัยน์ตาวิญญาณร่างของหญิงสาวพลันแข็งค้างอยู่กลางอากาศ จากนั้นซูเฉินก็ซัดดาบอัศนีบาทออกไปอีกครั้ง เขาไม่คิดสังหารนางดังนั้นจึงใช้เพียงดาบอัศนีบาทเท่านั้น ดาบซัดเข้าใส่ศัตรูหญิงสาวส่งเสียงร้องแหลมหากแต่เมื่อร่างกระทบพื้นก็ได้สติขึ้นมา เมื่อร่างนางกระทบพื้นซูเฉินก็พุ่งออกจากที่ซ่อนโจมตีด้วยดาบอัศนีบาทสองครั้งติด เขาวางแผนการโจมตีของตนมาเป็นอย่างดี ทำให้นางบาดเจ็บจากนั้นสกัดกั้นความสามารถในการโจมตีของนางโดยไม่ต้องปลิดชีพนาง การคำนวณของเขาแม่นยำยิ่งเว้นเสียแต่เรื่องหนึ่ง การโต้กลับของหญิงสาว หญิงสาวเงยหน้าขึ้นจ้องตาซูเฉิน ในตานางมีแสงสว่างวาดผ่านจางๆ สติของซูเฉินพลันถูกเขย่า บัดซบคู่ต่อสู้ของเขามีทักษะต้นกำเนิดประเภทโจมตีจิต อีกทั้งการตอบสนองของนางยังน่าชังนัก หากเป็นคนอื่นคงใช้จังหวะนี้จัดการกับดาบอัศนีบาทที่ถูกซัดออกไปสองครา แต่นางไม่ทำ นางไม่คิดหลบดาบอัศนีบาททั้งสองสาย อีกทั้งยังเลือกเข้าปะทะกับมัน และด้วยพยายามต้านทานแรงปะทะจึงทำให้แขนของนางวาดออกเป็นเส้นโค้งแสง โชคดีที่ซูเฉินเปิดใช้ผู้พิทักษ์แห่งเมฆก่อนทำการโจมตี แต่ถึงกระนั้นการโจมตีของนางก็ยังปะทะร่างเขาจนลอยละลิ่ว พลังทำลายล้างทะลุผ่านผู้พิทักษ์แห่งเมฆสองชั้น ชี้ให้เห็นว่าการโจมตีครั้งนี้ของนางรุนแรงไม่น้อย แน่นอนว่าหญิงสาวก็ไม่ได้ดีไปกว่าเขานัก ถูกดาบอัศนีบาดเข้าไปถึงสองครั้งทำให้นางบาดเจ็บเช่นกัน แต่สำคัญคือตอนนี้นางกำลังได้เปรียบ ยามนางส่งซูเฉินกระเด็นลอยไปนางก็หยิบของชิ้นหนึ่งโยนออกไปด้วย ถ้ำอันมืดมิดพลันมีแสงสว่างวาบขึ้นราวกับเป็นตอนกลางวัน แสงจ้านี้แผ่กระจายไปทั่วถ้ำ เดิมทีซูเฉินคิดว่ามันคงเป็นอาวุธโจมตีสักอย่างที่มีพลังรุนแรงเป็นแน่ แต่กลับพบว่าเป็นเพียงหินแสงจันทร์ก้อนหนึ่งเท่านั้น นางใช้หินแสงจันทร์ส่องสว่างในถ้ำไปเพื่ออะไร ซูเฉินไม่เข้าใจ หากแต่เขาไม่มีเวลาคิดเรื่องนั้น หญิงสาวแกร่งเกินกว่าที่เขาคาดคิดไว้นัก พริบตาที่เขาหลุดออกจากการโจมตีจิตของนางได้ ซูเฉินก็ปล่อยระเบิดเพลิงปักษาที่ตระเตรียมไว้นานแล้วออกมา ฟ้าว ระเบิดเพลิงปักษาฉบับปรับปรุงขนาดยักษ์ส่งเสียงกรีดร้องออกมาก่อนพุ่งออกไป ซูเฉินเริ่มลงมือเต็มกำลัง พริบตาที่ระเบิดเพลิงปักษาปรากฏขึ้น ในตาหญิงสาวก็เผยแววตะลึงนางเอ่ยขึ้นเสียงเย็น เป็นเจ้า ยามนางเอ่ยคำเหล่านั้นก็เหินร่างขึ้นก่อนที่ร่างของนางจะเริ่มกลืนไปกับแสงจันทร์สว่างจ้าก่อนจะหายวับไป ราวกับกลายเป็นแสงจันทร์ ระเบิดเพลิงปักษาซัดผ่านแสงจันทร์ไปไม่โดนสิ่งใด เป็นเจ้า หากแต่คำว่า เป็นเจ้า ครั้งที่สองนั้นออกจากปากซูเฉิน ถ้าเมื่อครู่ของหญิงสาวนั้นเหมือนกับที่เขาเคยเห็นตอนเย่เม่ยอถูกนักฆ่าลอบโจมตี คนทั้งคู่ต่างรู้ตัวตนของอีกฝ่ายพร้อมๆกัน เช่นนั้นเจ้าก็คือเศษเดนของอารามนิรันดร์นั่น หญิงสาวชุดขาวเริ่มแผ่ไอสังหารหนาแน่นออกมา ร่างของนางปรากฏขึ้นอีกครั้งจากนั้นพุ่งง้างมือเข้ามาทางเขา ปรากฏภาพกรงเล็บคมที่หมายจะเฉือนโจมตีศีรษะซูเฉิน พุ่งลงมาพร้อมกับพลังรุนแรง ซูเฉินรู้ว่าสถานการณ์เริ่มไม่ดีเสียแล้ว เขารีบล่าถอย ถอยอย่างเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ในเวลาเดียวกันนั้นระเบิดเหยี่ยวเพลิงก็ถูกซัดออกไป เหยี่ยวเพลิงปะทะเข้ากับกรงเล็บทลายหยก กรงเล็บของหญิงสาวก็สามารถทำลายเหยี่ยวเพลิงลงได้ แต่มันก็ส่งผลให้เปลวเพลิงรุนแรงแผ่ไปยังฝ่ามือ หากทว่าฝ่ามือของหญิงสาวพลันเลือนหายไป จึงทำให้เปลวเพลิงก้อนนั้นปัดผ่านนางไป โจมตีไม่ถูกตัวแม้แต่น้อยจากนั้นกรงเล็บหยกของนางก็แปรเปลี่ยนเป็นท่านิ้ว ส่งริ้วแสงจันทร์โต้กลับมา ซูเฉินเข้าใจแล้วว่าเหตุใดนางจึงใช้หินแสงจันทร์ ไม่เพียงหญิงสาวสามารถใช้แสงจันทร์เพื่อบดบังตน นางยังใช้มันโจมตีได้ด้วย เด็กหนุ่มไม่รู้ว่าการโจมตีของนางรุนแรงเพียงไหน และเขาก็ไม่อยากรู้ด้วย ถ้าดัชนีจันทราของนางกำลังพุ่งมาจวนจะถูกตัวเขา เงาร่างของซูเฉินก็พลันเลือนหายไป วิชาหอคอยพิสุทธิ์เคลื่อนกาย พริบตาต่อมาเขาก็ปรากฏอยู่หลังหญิงสาว คลื่นกระสุนพลังต้นกำเนิดซัดปะทะร่างนาง ดูท่าวิชาจันทราเร้นกายของนางสามารถใช้ติดต่อกันได้หลายครั้ง ดังนั้นเมื่อถูกสาดกระสุนพลังต้นกำเนิดเข้าใส่ ร่างนางก็เลือนหายไปอีกครา คลื่นกระสุนพลังต้นกำเนิดระลอกหนึ่งพุ่งเข้าใส่นาง หากแต่โจมตีไม่โดนนางแม้สักเล็กน้อย หญิงสาวปรากฏตัวขึ้นจากแสงจันทร์แล้วเงื้อกรงเล็บเข้าใส่ซูเฉิน ซูเฉินใช้ก้าวย่างหมอบอสรพิษกระโดดถอย อีกทั้งยังใช้ตาข่ายลมพิสุทธิ์ ตาข่ายลมพิสุทธิ์เฉือนร่างนางบนแขนนางเห็นได้ชัดว่ามีรอยแผล หากแต่นางไม่ใส่ใจทำเพียงชี้นิ้วใส่ครั้งนี้ดัชนีจันทราถูกส่งมาทางซูเฉินถึง5ระลอก ผู้พิทักษ์แห่งเมฆไม่อาจต้านการโจมตีได้อีกต่อไป กรอกของซูเฉินแตกกระจายออกท่านิ้วนั่นซัดเข้าที่อกและแขนซ้ายอย่างจัง หากแต่ในพริบตานั้นคลื่นพลังเพลิงลูกหนึ่งก็ปะทุขึ้นที่เบื้องหลังหญิงสาว เปลวเพลิงลูกนี้ปะทุขึ้นรวดเร็วเกินกว่านางจะไหวตัวทัน หญิงสาวชุดขาวไม่อาจปัดป้องได้ ถูกพลังปะทะส่งร่างกระเด็นลอยมาทางซูเฉิน ครั้งนี้นางไม่อาจใช้จันทราเร้นกายได้แล้ว ดังนั้นเด็กหนุ่มจึงไม่รอช้าพุ่งเข้ามาซัดฝ่ามือหนึ่งลองงบนอกนาง ขัดการไหลเวียนของพลังต้นกำเนิดในร่าง ทำให้หญิงสาวทรุดลงในอ้อมแขนซูเฉินทันที เมื่อสับมือเข้าที่หลังศีรษะนางอีกคราหญิงสาวก็ตาเหลือกแล้วสลบไป บทที่ 72 ชุดขาว เมื่อลืมตาตื่นขึ้นหญิงสาวก็สะดุ้งเฮือกลุกขึ้นนั่งหลังตรงในพลันก่อนที่จะเห็นว่าตนไม่ได้อยู่ในถ้ำขนาดยักษ์นั่นอีกต่อไป นางนั่งอยู่บนหินแบนขนาดใหญ่ก้อนหนึ่ง ห่างออกไปไม่ไกลละมีชายหนุ่มผู้ชั่วร้ายที่ทำการลอบโจมตีนางนั่งอยู่ เขากำลังนั่งอยู่หน้ากองไฟปิ้งปลาตัวใหญ่ที่จับได้จากลำธาร คนบัดซบหญิงสาวสบถด่าขึ้นหมายจะโจมตีเขาหากแต่ทั่วร่างกลับรู้สึกเหนื่อยอ่อน ไม่อาจคุมพลังต้นกำเนิดในร่างได้ ผงขัดพลังปราณหญิงสาวทั้งประหลาดใจทั้งโกรธ ฟื้นแล้วหรือ เมื่อได้ยินเสียงซูเฉินหันมามองนางจากนั้นหันกลับไปย่างปลาต่อ คนเลวหน้าไม่อายสกปรกต่ำช้า หญิงสาวสบถด่าเขาต่อ ซูเฉินพูดไม่ออก เรียกข้าว่าคนเลวหรือหน้าไม่อายข้ายอมรับ แต่สกปรกกับต่ำช้าหมายความว่าอย่างไร ถึงเจ้าตกอยู่ในกำมือข้าแต่ข้าก็ไม่ได้ทำเรื่องอันใดไม่เหมาะไม่ควรกับเจ้า ยกเว้นป้อนผงขัดพลังปราณนะ หญิงสาวชุดขาวยังร้องขึ้นต่อ หากข้าจะใช้คำที่ต่ำช้าที่สุดเรียกพวกกากเดนจากอารามนิรันดร์ก็คงไม่ผิดนัก พวกมันคือพวกคนหลอกลวงกากเดนของสังคมกลุ่มคนที่บ้าคลั่งเสียสติเพราะพ่ายแพ้ให้กับคนอื่น ก็ได้อย่างน้อยข้าก็มั่นใจแล้วว่าที่เจ้าโจมตีเยี่ยแม่ยอเมื่อคราวก่อนเป็นเพราะนางมาจากอารามนิรันดร์ไม่ใช่จากเหตุผลอื่น ซูเฉินถอนใจ แต่ข้าจำต้องขัดเจ้าเรื่องหนึ่ง อารามนิรันดร์คืออารามนิรันดร์ส่วนข้าก็คือข้าข้าไม่ใช่คนจากอารามนิรันดร์หากไม่ใช่คนจากอารามนิรันดร์แล้วเหตุใดจึงอยู่กับนาง ซูเฉินกลอกตา ใครสั่งใครสอนให้เจ้ามีความคิดหยาบกระด้างเช่นนี้กัน เช่นนั้นหากข้าเดินอยู่กับเจ้าข้าก็กลายเป็นคนของเจ้าไปงั้นหรือ หญิงสาวชุดขาวอ้าปากหมายจะโต้กลับแต่ไม่อาจหาคำใดเอื้อนเอ่ยออกไปได้ ผ่านไปครู่หนึ่งนางจึงเอ่ยขึ้น เจ้าไม่ได้มาจากอารามนิรันดร์หรอกหรือ งั้นเหตุใดจึงช่วยนางเล่า คำตอบซับซ้อนเล็กน้อยข้าไม่อาจอธิบายให้จบใน2-3ประโยคได้ ดังนั้นจึงยังไม่อยากอธิบายตอนนี้ เช่นนั้นเหตุใดจึงลอบโจมตีข้า หญิงสาวไม่กดดันนางกลับเปลี่ยนเป็นอีกคำถามแทน สถานการณ์ของนางในตอนนี้ไม่มีอำนาจแม้แต่จะถามด้วยซ้ำ ถามได้ถูกต้อง ซูเฉินหัวเราะเสียงเย็น ข้าลอบโจมตีเจ้าเป็นเพราะถึงแม้แผนของเจ้าจะดำเนินออกมาได้อย่างสวยงาม แต่ก็ลากพวกข้าเข้าไปพัวพันด้วย หากไม่มาหาเรื่องเจ้าจะให้ข้าไปหาเรื่องใคร หญิงสาวชุดขาวเข้าใจเรื่องราวหากแต่ยังมิไวสงสัย เจ้าอยู่กลุ่มจางเซิ่งอันหรือ เหตุใดจึงไม่เคยเห็นเจ้าอยู่กับกลุ่มพวกเขามาก่อน ข้าไม่ใช่คนกลุ่มเขาแต่ตอนเจ้าวางแผนลวงเจ้าบัดซบนั่น เขาก็พยายามลากพวกข้าเข้าไปด้วย ซูเฉินอธิบายเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้นางฟังคร่าวๆ หญิงสาวชุดขาวเข้าใจเรื่องราวในที่สุด เป็นเช่นนี้นี่เองแต่จางเซิ่งอันเป็นคนทำร้ายเจ้า ไม่ใช่ข้าเหตุใดจึงต้องมาตามลงที่ข้าด้วย ไม่ว่าอย่างไรเรื่องนี้เจ้าก็มีส่วน หากจะพูดว่าเจ้าเป็นคนลากพวกข้าเอี่ยวไปด้วยก็คงไม่ผิดนัก ตอนนี้ข้ายังไม่รู้ว่าเพื่อนๆของข้าหนีจากการโจมตีของเจ้าโคลนยักษ์ได้หรือไม่ อีกทั้งไม่รู้ว่ามีใครได้รับบาดเจ็บบ้างหรือเปล่า ไม่ว่าอย่างไรเจ้าก็ต้องรับผิดชอบ ในเมื่อเป็นมือมืดหลังม่านก็คงได้ประโยชน์ไปไม่น้อย เจ้าจึงคิดชิงของจากหัวขโมยหรือ หญิงสาวชุดขาวตอบเสียงเย็น ซูเฉินหัวเราะ เจ้าจะคิดแบบนั้นก็ได้อย่างไรข้าก็ชื่นชอบการทำเช่นนี้ที่สุด แต่กลับมาเจอเจ้าเข้าได้ การเจอข้านั้นต่างจากเจอคนอื่นๆหรือ หญิงสาวชุดขาวเอ่ยเสียงเรียบ ซูเฉินเอียงศีรษะคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนเอ่ยตอบ ต่างเช่นว่าของต่างๆมากมายที่ข้าได้จากแหวนต้นกำเนิดของเจ้า อีกทั้งข้ายังรู้ว่าเหตุใดเจ้าจึงชิงชังอารามนิรันดร์มากเช่นนี้ แล้วข้าก็รู้ว่าเหตุใดเจ้าจึงเพ่งเล็งทำร้ายจางเซิ่งอัน เพราะอย่างไรตระกูลเขาก็มีประวัติยาวนาน เจ้าเลือกคนอื่นที่จัดการง่ายกว่ายังได้ เช่นคนที่ไร้สายเลือด เขาพูดไปก็หยิบแหวนขึ้นมา คือแหวนต้นกำเนิดของหญิงสาวชุดขาว หญิงสาวเห็นแล้วก็ไม่ได้โกรธเกรี้ยวอันใด นางถูกกักตัวอยู่อีกทั้งนางยังมีความสามารถในการปรับตัวตามสถานการณ์สูงกว่าใครอื่น เงียบไปครู่หนึ่งนางจึงเอ่ยขึ้น หากข้าบอกเจ้าเจ้าจะทำอย่างไร สังหารข้าหรือ เจ้าจะได้ปกปิดความสัมพันธ์ระหว่างเจ้ากับอารามนิรันดร์ได้ ครั้งนี้นางไม่ได้เรียกเขาว่ากากเดนอีก ขึ้นอยู่กับคำตอบของเจ้าทั้งสิ้น อ้อข้าจะบอกให้รู้ไว้ข้ามีทักษะต้นกำเนิดจับคำลวงดังนั้นหลอกข้าไปก็ไร้ประโยชน์ หญิงสาวชุดขาวคำราม เจ้าคิดว่าข้าวางแผนลวงพวกเขาเพื่อหาสมบัติในถ้ำนั้นงั้นหรือ ผิดแล้วเจ้าคงนำสาเหตุมาปนกับผลกระทบแล้วกระมัง ซูเฉินชะงักค้างไปก่อนจะเข้าใจเรื่องราวมากขึ้น เจ้าหมายความว่าทำร้ายจางเซิ่งอันเป็นจุดประสงค์หลัก ส่วนหาสมบัติเป็นรองงั้นหรือ ถูกต้อง นางเอ่ยตอบ บอกเหตุผลมา หญิงสาวชุดขาวหยุดไปครู่หนึ่งจากนั้นจึงตอบขึ้นน้ำเสียงไม่พอใจ ข้ามีสหายสนิทนามว่าฉิวถังข้าเห็นนางเป็นน้องสาวคนหนึ่งนางเป็นศิษย์ในสถาบันมังกรซ่อนเร้นเช่นกัน แต่ไร้สายเลือดแต่ถึงนางจะไม่ใช่คนจากตระกูลชั้นสูง นางก็มุมานะอยู่ตลอดวันหนึ่งนางบอกข้าว่านางชอบบุรุษผู้หนึ่งที่มาจากตระกูลสายเลือดชั้นสูง ซูเฉินนั่งฟังเงียบๆ หญิงสาวชุดขาวอธิบายต่อไปน้ำเสียงสม่ำเสมอ คนผู้นั้นคือกวนซานอิงเป็นชายหนุ่มหน้าตาหล่อเหลาคนหนึ่ง ข้าพยายามบอกนางว่าคนจากตระกูลสายเลือดชั้นสูงไม่มีทางแต่งงานกับสามัญชนคนธรรมดา และแนะนำให้นางล้มเลิกความคิดผิดๆนี้เสียภายนอกนางยอมตกลงแต่แท้จริงแล้วในใจนางยังคงแอบรักกวนซานอิง วันหนึ่งจู่ๆนางก็จากไปไม่บอกข้าว่าไปที่ไหนแต่เห็นท่าทางเริงร่าของนางแล้วข้าก็รู้ว่านางต้องออกไปพบเขาแน่ นางหยุดพักเล็กน้อยจากนั้นเล่าต่อ หลังจากคืนนั้นนางก็ไม่กลับมาอีก ก่อนที่3 วันให้หลังจะมีคนพบเศษแขนเสื้อนางที่เขาอินทรีโรย หลายคนเชื่อว่านางคงกลายเป็นเหยื่ออสูรร้ายในเขาอินทรีโรย แต่ข้ารู้ว่าเรื่องราวไม่ใช่เช่นนั้น ภายหลังข้าได้ยินข่าวลือว่าคนกลุ่มนั้น ว่าจางเซิ่งอันและจงติ่งชอบเล่นสนุกกับสตรี ชอบบังคับขืนใจพวกนางยังเคยมีเรื่องที่พวกเขาเคยทารุณพวกนางจนตาย น้ำเสียงหญิงสาวชุดขาวนั้นสงบนิ่งไร้อารมณ์ใด แต่วิชาจับคำลวงของซูเฉินบอกเขาว่าภายในใจนางนั้นเต็มไปด้วยไฟแค้น ภายใต้ใบหน้าสงบนิ่งคือทะเลเพลิงพิโรธ พอข้าไปเผชิญหน้ากับพวกเขาเจ้าคิดว่าพวกเขาทำอย่างไร ปฏิเสธ ตรงกันข้ามพวกเขายอมรับ หญิงสาวชุดขาวตอบ กวนซานอิงยอมรับต่อหน้าข้าว่าพวกเขาขืนใจฉิวถัง และด้วยเพราะลงมือหนักเกินไปนางจึงสิ้นใจ จากนั้นก็โยนศพนางไว้ในเขาอินทรีโรยให้อสูรร้ายกินเพื่อทำลายหลักฐาน ซูเฉินพยักหน้า คนกลุ่มนี้ชื่นชอบการยุแหย่ผู้อื่นนัก พวกมันยอมรับการกระทำกับหญิงสาวชุดขาว เพียงเพราะมั่นใจว่าอย่างไรนางก็ทำอะไรไม่ได้ ไร้หลักฐานเช่นนี้ทำเพียงปฏิเสธไปก็สิ้นเรื่องอีกทั้งยังมีฐานะเป็นตระกูลชั้นสูง ดังนั้นจึงไม่เกรงกลัวสิ่งใด ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงเมตตายอมรับต่อหน้านางเพื่อยุยุและสำราญใจที่เห็นนางรู้สึกว่าตนไม่อาจทำสิ่งใดได้ เจ้าจึงคิดใช้โคลนยักษ์จัดการพวกเขา จากนั้นค่อยตามเก็บเกี่ยวผลประโยชน์สินะ ยาศิลาวิญญาณนั้นมีราคาสูงข้าก็ต้องหาทุนคืนบ้าง หญิงสาวชุดขาวตอบเสียงเรียบ ได้ยินเช่นนี้ในใจเขาพลันเกิดความรู้สึกคุ้นเคย ราวกับได้พบคู่แฝดที่พลัดพรากจากกันมาแสนนาน หญิงสาวผู้นี้มีความคิดที่คล้ายคลึงกับเขานัก บทที่ 73 เยโว่หลงซา เมื่อการสอบปากคำดำเนินต่อไปบรรยากาศก็ผ่อนคลายลงอย่างเห็นได้ชัด เมื่อรู้ว่านางไม่ได้คิดทำร้ายผู้อื่นเพื่อประโยชน์ส่วนตน เขาจึงล้มเลิกความคิดหลายอย่างที่วางแผนไว้ก่อนหน้า วิธีการชิงของจากหัวขโมยของเขานั้นขึ้นอยู่กับว่าอีกฝ่ายเป็นหัวขโมยจริงหรือไม่ เมื่อรู้จุดมุ่งหมายของนางเขาจึงไม่อาจทำเช่นนั้นได้ด้วยไม่สบายใจ แต่ก็ยังมีบางเรื่องที่ซูเฉินไม่อาจปล่อยวางได้ชั่วคราว เขาถาม เจ้าชื่ออะไร หญิงสาวชุดขาวตอบ เยโว่หลงซาเจ้าเล่า เมื่อได้ยินชื่อนางซูเฉินก็ชะงักไป เยโว่หลงซา เจ้าก็คือเยโว่หลงซาหรือ รู้จักข้าหรือ อันดับในห้องโถงกลั่นร้อยวิชาของเจ้าโดดเด่นเช่นนั้น ข้าจะไม่รู้จักเจ้าได้อย่างไร ไม่แปลกที่เจ้าแกร่งนักข้าเป็นคนลอบโจมตีเจ้าแต่เจ้ากลับเกือบเอาชนะข้าได้ ระหว่างการต่อสู้ที่ถ้ำเจ้ายักษ์ การโจมตีของเยโว่หลงซาทั้งหนักแน่นทรงพลัง ปรับตัวเขากับสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็ว ส่วนของซูเฉินนั้นเร่งรีบไม่รอบคอบ เป็นเรื่องจริงที่เขาเกือบพ่ายแพ้แก่นางไปแล้ว เมื่อพบว่าอีกฝ่ายคือเยโว่หลงซาซูเฉินจึงไม่แปลกใจหรือกังขาเรื่องฝีมือนางอีกต่อไป นางแข็งแกร่งน้อยกว่าจีฮานเยี่ยนเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่สุดท้ายข้าก็แพ้ เยโว่หลงซาตอบน้ำเสียงฟังดูเศร้าสร้อย เจ้าใช้กลใดเอาชนะข้ากัน เหตุใดข้าจึงไม่เห็นการโจมตีของเจ้า มันคือสิ่งนี้ ซูเฉินหยิบลูกบอลเพลิงอัศนีออกมาให้นางดู หลังจากอธิบายวิธีการใช้เยโว่หลงซาก็เผยสีหน้าเข้าใจ ตอนที่เขาเปิดใช้วิชาหอคอยพิสุทธิ์เคลื่อนกาย ก็แอบเขวี้ยงเพลิงอัศนีในตอนที่ปล่อยการโจมตีออกไปด้วย แต่เขาเขวี้ยงเพลิงอัศนีไปที่ด้านหลังนาง อีกทั้งยังตั้งเวลาระเบิดไว้ดังนั้นเยโว่หลงซาจึงไม่คาดคิดว่าจะมีการโจมตีจากเขาได้ ส่งผลให้การลอบโจมตีครั้งนี้ของเขาประสบความสำเร็จ แม้จันทราเร้นกายของนางจะแข็งแกร่ง แต่ความสามารถในการป้องกันของนางเมื่อออกจากแสงจันทร์นั้นต่ำมาก อีกทั้งนางยังบาดเจ็บอยู่แล้วดังนั้นถูกพลังเข้าไปจึงไม่อาจทนไหว เมื่อเข้าใจว่าเหตุใดตนจึงพ่ายแพ้ไป เยโว่หลงซาก็อารมณ์ดีขึ้นมาก เช่นนั้นก็ไม่ใช่ว่าข้าฝีมือด้อยกว่าเจ้า แต่เป็นเพราะเจ้ามีความเข้าใจมากกว่าข้า อัญประกาศคู่จุลภาคจุลภาคอัญประกาศคู่ สำหรับซูเฉินชนะคือชนะแพ้คือแพ้ไม่จำเป็นต้องหาข้ออ้างเช่นนั้น ในการต่อสู้จริงวิธีใดที่สามารถทำให้รอดชีวิตได้นับว่าดีทั้งสิ้น อีกทั้งเขาทุ่มแรงและเวลาในการพัฒนาเพลิงอัศนีไปมากมาย ดังนั้นอย่างน้อยก็ควรนับมันรวมไปในความแข็งแกร่งของเขาด้วย หากแต่เขาไม่คิดทะเลาะกับนางด้วยเรื่องนี้ เยโว่หลงซาถาม เจ้าชื่ออะไร ซูเฉิน เจ้าคือซูเฉินหรือ เจ้าก็รู้จักข้า อัจฉริยะไร้สายเลือดที่ติดอันดับ1ใน5ขององค์การสอบที่มณฑลสามเทือกเขาทว่าหลังจากเข้าสถาบันมังกรซ่อนเร้นได้ก็หายไปไม่กลับมา ดาวตกที่ไม่แม้แต่จะเข้าร่วมการประลองสิ้นปี ซูเฉินถูคางตน คนอื่นๆมองข้าเป็นเช่นนั้นหรือ อย่างน้อยภายนอกผู้คนก็มองเจ้าเช่นนั้น แต่ตอนนี้ข้าแล้วว่าผิดนัก เยโว่หลงซาตอบ อย่างน้อยเจ้าก็แกร่งพอจะติด10อันดับแรกขององค์การจัดอันดับมังกรผันเปลี่ยนในชั้นปีเรา ขอบคุณที่ยอมรับข้าเช่นนั้น ปลาเสียบไม้ย่างเสร็จในที่สุดซูเฉินส่งให้เยโว่หลงซาไม้หนึ่ง เยโว่หลงซาไม่แซงทำใดๆรับอาหารมาก็เริ่มกัดทันทีนางกินไปถามไป นี่แล้วเจ้ามีความสัมพันธ์ใดกับอารามนิรันดร์กันแน่ เหตุใดจึงช่วยพวกมัน ซูเฉินเล่าเรื่องที่เขาบังเอิญไปล่วงรู้ความลับของอารามนิรันดร์แล้วถูกไล่ล่าเมื่อหลายปีก่อน หากแต่เขาใช้ความลับเรื่องนี้ตลบหลังองค์กรครั้งแล้วครั้งเล่า แน่นอนว่าเขาเล่าเพียงการพบเจอกันครั้งแรกเท่านั้น ไม่ได้เอ่ยถึงเนินกลบวิญญาณแม้แต่น้อย แต่ถึงกระนั้นเยโว่หลงซาก็ตะลึงไปกับเรื่องราวที่เขาเล่านัก เด็กหนุ่มตาบอดที่ถูกตระกูลทอดทิ้ง ได้แต่พึ่งลำแข้งตนเองต้านทานอารามนิรันดร์อย่างกล้าหาญ สุดท้ายก็ยืมความแข็งแกร่งขององค์กรมาเพื่อหาประโยชน์ได้ ทำเช่นนี้ได้นับว่าเก่งไม่เบา เหลือเชื่อนักเจ้ากล้าเล่นกับอารามนิรันดร์ราวกับอีกฝ่ายอยู่ในกำมือเจ้าได้เช่นนี้ เยโว่หลงซาถอนหายใจ เรียกว่าอยู่ในกำมือไม่ได้หรอก เหมือนช่วยเหลือกันมากกว่า ซูเฉินเอ่ยแก้คำเยโว่หลงซา ข้าไม่คิดว่าข้าจะสามารถควบคุมให้องค์กรทำตามต้องการได้ ที่อารามนิรันดร์ยังทนอยู่กับข้าเป็นเพราะข้ากุมจุดอ่อนพวกเขาไว้ แต่ข้าก็ยังให้ความหวังว่าอีกฝ่ายจะสามารถหาประโยชน์จากข้าได้อีกมาก มองจากภายนอกราวกับซูเฉินหลอกใช้อารามนิรันดร์อยู่เรื่อยๆหากแต่มีเมื่อไรที่อารามนิรันดร์ร่วมมือกับเขาแล้วไม่ได้ประโยชน์กัน ไม่ว่าจะเป็นตอนทำลายกองกำลังหุบเขาเงาหรือร่วมการต่อสู้ที่เนินเมคาแดง อารามนิรันดร์ก็ได้ประโยชน์ไปไม่น้อย แม้เรื่องเนินกลบวิญญาณอาจจ่ายไปมากหน่อย ด้วยต้องเชิญคนนอกมาปรุงยาให้แต่หากให้ซูเฉินเป็นคนรับหน้าที่นั้น ทางองค์กรก็ไม่จำเป็นต้องส่งงานนี้ให้คนนอกอีก อาจกล่าวได้ว่าข้อตกลงต่างๆที่มีกับซูเฉินแต่ละครั้งนั้นทางองค์กรไม่เคยเสียเลยมีแต่เรื่องที่ว่าฝ่ายใดได้รับประโยชน์มากกว่ากันเท่านั้น สำหรับองค์กรที่แผนใกล้ล่มเต็มทีเช่นนั้นแล้ว อย่างไรก็ไร้อำนาจต่อรอง ไม่ว่าอย่างไรก็มีคนไม่มากที่ทำอย่างเจ้าได้ เยโว่หลงซาเอ่ยท่าทางยังประทับใจ แค่โชคช่วยเท่านั้นอีกทั้งองค์กรยังเปลี่ยนไปแล้ว ไม่ใช่องค์กรที่รู้จักแต่การสังหารคนเพื่อจบภารกิจอีกต่อไป ตอนนี้รู้จักการถ้อยทีถ้อยอาศัยและรู้จักล่าถอยแล้ว นั้นเพราะเจ้ายังไม่เห็นด้านที่โหดร้ายเลือดเย็นของมัน เยโว่หลงซาคำรามเสียงเย็น ซูเฉินได้ยินคำนางเช่นนั้นก็ชะงักไป จากนั้นเขาถึงนึกเรื่องบางอย่างขึ้นได้ ใช่แล้วเจ้ายังไม่บอกเหตุผลที่เจ้าคิดจัดการองค์กรเลย ในตาเยโว่หลงซาเริ่มชื้นแฉะ ซูเฉินรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง เยโว่หลงซาเอ่ยตอบ เมื่อหลายปีก่อนหน้านี้มันสังหารพ่อข้า อัญประกาศคู่จุลภาคจุลภาคอัญประกาศคู่ แน่นอนว่าเขารู้สึกเหมือนถูกคนตบหน้าอย่างแรง ตบหน้าคนอื่นอาจเป็นเรื่องสนุกแต่เมื่อถูกตบเองย่อมไม่รู้สึกสนุกด้วย ซูเฉินที่เพิ่งกล่าวชื่นชมอารามนิรันดร์ไปพลันไร้คำพูดขึ้นมา ทันใดนั้นเขาก็นึกถึงเรื่องบางอย่าง ในตาที่เจือด้วยอารมณ์ซับซ้อนจ้องไปทางเยโว่หลงซา ไม่มีทางเขาคิดในใจ เยโว่หลงซาเห็นสายตาเขาแล้วไม่สบายใจจึงถามขึ้นเสียงเบา เจ้ามองอะไร ซูเฉินหยุดคิดครู่หนึ่งจากนั้นเอ่ยถามขึ้น พ่อของเจ้าใช่ เยโว่อูตี้หรือไม่ เยโว่หลงซาจ้องเขาด้วยความตกตะลึง เจ้ารู้ได้อย่างไร บทที่ 74 ลาจาก บรรยากาศเริ่มหนักหน่วงขึ้นมาในพลันราวกับมีใครเอาหินกดไว้ คำที่คนพวกนั้นเอ่ยขึ้นลับๆในป่าเมื่อครั้งนั้นดังก้องในหูเขาอีกครา สุดท้ายก็ลงมืองั้นหรือ เพื่อให้สามารถดำเนินแผนการได้อย่างประสบความสำเร็จจึงต้องสังหารเยโวอูตี้ แต่ละคนมีมุมมองต่อเรื่องต่างๆไม่เหมือนกันมุมมองนั้นขึ้นอยู่กับสถานการณ์และข้อจำกัดของคนนั้นๆ เมื่อครั้งซูเฉินร่วมมือกับอารามนิรันดร์เขาได้สัมผัสด้านที่เป็นมิตรและขบขันขององค์กร ยามเวลาผ่านไปก็เริ่มมองข้าม ความน่ากลัวของอารามนิรันดร์ไปดังนั้นเด็กหนุ่มจึงย่อมมองว่ามันเป็นองค์กรไร้พิษภัยที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด แต่สำหรับเยโวหลงซานางกลับมองพวกมันเป็นองค์กรที่จะทำทุกวิถีทาง ไม่ว่าจะเปิดเผยหรือจะปิดบังเพื่อทำให้บรรลุจุดมุ่งหมายเป็นองค์กรอันน่าหวั่นเกรงที่กล้าลอบสังหารผู้บัญชาการกองกำลังปฏิบัติการลับ ไม่เกี่ยวว่าสิ่งไหน จริง หรือ ปลอม เพราะคนทั้งคู่ได้สัมผัสด้านที่แท้จริงขององค์กรทั้งสิ้น สามารถวางแผนการเจ้าเล่ห์สามารถใช้วิธีถอยคนละก้าวทั้งยังยอมล่าถอยได้หากแต่ก็สามารถสังหารคนที่ขวางทางได้อย่างไม่ใส่ใจ ไม่ว่าคนผู้นั้นจะมีฐานะเช่นไรด้วยเช่นกัน เมื่อเห็นสีหน้าซูเฉินเยว่หลงซาพลันเข้าใจเรื่องบางอย่าง นางเอ่ยขึ้น ความลับที่เจ้าได้ยิน เกี่ยวข้องกับพ่อข้าหรือไม่ ซูเฉินพยักหน้าเบาๆ ตอนนั้นข้าน่าจะเตือนเขาได้แต่พอรู้ว่าเขาเป็นหัวหน้ากองกำลังปฏิบัติการลับ ข้าก็รู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องทำเช่นนั้น เพราะอย่างไรก็คงเจอเรื่องเช่นนี้อยู่ทุกวัน คงจะมีวิธีป้องกันเป็นแน่ดังนั้น เจ้าจึงมองข้ามเรื่องทุกอย่างปล่อยให้พวกมันสังหารพ่อข้า เยโว่หลงซาเอ่ยเสียงสั่น ข้า ซูเฉินอยากตอบว่าเขาไม่ได้มองข้าม ทั้งยังไม่คิดว่าองค์กรจะทำตามแผนการจริง แต่เขาไม่อาจเอ่ยคำใดออกไปได้ เขาไม่อาจพูดโต้แย้งได้เลยเพราะทั้งหมดเป็นความจริง เพื่อรักษาชีวิตตนและใช้ประโยชน์จากองค์กร เขามองข้ามไปจริงๆ เมื่อสบสายตาเข้ากับในตาเจอความเจ็บปวดและโกรธเกรี้ยวของเยโว่หลงซา ซูเฉินก็ไม่รู้ว่าตนควรพูดสิ่งใด ไม่นานน้ำตาก็ไหลนองหน้าเยว่หลงซา นางอยากสาปแช่งเขาอยากโทษเขาแต่นางไม่อาจเอ่ยได้ เยว่หลงซาไม่ใช่คนไร้เหตุผลนางเข้าใจสถานการณ์ซูเฉินในตอนนั้นดี ก่อนหน้าที่นางจะรู้ว่าความลับที่เขาได้ยินนั้นเกี่ยวพันกับท่านพ่อ นางยังเอ่ยชมเขาไปอยู่เลยการตัดสินใจของซูเฉินในตอนนั้นไม่มีสิ่งใดเป็นเรื่องผิด แต่ก็เป็นเพราะเรื่องนี้ความเจ็บปวดในใจนางจึงยิ่งทวีคูณยิ่งขึ้น นางไม่อาจเกลียดเขาได้ความแค้นของนางไร้ที่ปลดปล่อยความเจ็บปวดในใจนั้นยากเกินจะกล้ำกลืนฝืนทน แต่นางกลับไม่อาจปลดปล่อยมันออกมาได้ ทำได้เพียงฝืนกดมันไว้ไม่อาจปล่อยให้เล็ดลอดออกมา ทันใดนั้นเยว่หลงซาก็กระอักเลือดออกมา ซูเฉินตกใจรีบเข้าไปช่วยนางหากแต่ถูกนางผลักออกไป ซูเฉินจึงทำได้เพียงเอ่ยเสียงเบา ข้าขอโทษ เยว่หลงซาส่ายหน้าไม่อยากมองเขา ซูเฉินมองใบหน้าซีดขาวของนางแล้วยิ่งรู้สึกผิดกว่าเก่า เขาคิดอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นดึงแหวนวงหนึ่งออกมาวางไว้ตรงหน้าเยว่หลงซาพร้อมกับขวดยาอีกหนึ่งขวด แหวนวงนี้เป็นของเจ้าข้าไม่ได้แตะต้องของใดๆในนั้นส่วนยานี่ช่วยจอขัดผลของผงขัดพลังปราณและสสารอื่นๆได้เจ้าเก็บเอาไว้ใช้เถอะเรื่องพ่อเจ้าข้าเสียใจด้วยหากเป็นไปได้ต่อไปข้าไม่คิดจะเกี่ยวข้องกับองค์กรอีก ซูเฉินพูดจบก็หันหลังเดินจากไป เยว่หลงซาจ้องมองแผ่นหลังที่ค่อยๆเดินจากไปช้าๆใบหน้าเผยอารมณ์ซับซ้อน หลังจากเดินจากเยว่หลงซามาแล้วซูเฉินก็กลับไปยังศิลาส่องกลับ เมื่อซูเฉินมาถึงก็เย็นมากแล้วทุกคนจึงจากไปกันหมดมีเพียงคนไม่กี่คนที่ยังรั้งรออยู่ หอวังโต้วอซานอวินเป้าและคนอื่นๆต่างอยู่ที่นั่นทั้งหมดแต่กลับไร้วี่แววของเจิ้งเซี่ยหรือเหยียนฟู่ซิง ซูเฉินเห็นดังนั้นในใจก็รู้สึกวูบหล่น เมื่อเห็นเขาเดินเข้ามาหอวังโต้วอซานก็เดินเข้ามาหาเจ้าจัดการจางเซิ่งอันแล้วหรือ ซูเฉินพยักหน้าเจิ้งเซี่ยกับเหยียนฟู่ซิงหอวังโต้วอซานถอนหายใจตายแล้ว ตายได้อย่างไร ถูกโคลนยักษ์สังหารหรือ เป็นกวนซานอิงกับเจียงหยาง หอวังโต้วอซานอธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นหลังเขาจากไปคร่าวๆ เมื่อได้ยินว่าหลังเขาจากไปทุกคนก็เลือกสู้กับอีกฝ่ายแม้จะถูกโคลนยักษ์ไล่โจมตี ซูเฉินประหลาดใจนัก เขาขมวดคิ้วแน่น เจ้าหมายความว่าในกลุ่มทะยานฟ้า นอกจากจินหลิงเอ้อแล้วคนอื่นๆก็ตายกันหมดเลยหรือ จินหลิงเอ้อไม่เป็นไรเพราะสุดท้ายนางเลือกไม่เข้าร่วมการต่อสู้ กังเหยียนพบนางแต่ทั้งคู่ไม่ได้ประมือกันทำเพียงแต่จ้องกันไปมาอย่างเงียบเชียบเท่านั้น แม้จินหลิงเอ้อจะเสียวานอนยักษ์เหล็กกล้าไปแล้ว แต่กังเหยียนก็ยังไม่แข็งแกร่งพอจะเป็นคู่ต่อสู้ของจินหลิงเอ้ออยู่ดี ส่วนจินหลิงเอ้อเองก็ไม่มีใจคิดต่อสู้ ดังนั้นนางพบกับกังเหยียนเช่นนี้ย่อมดีที่สุดแล้ว เคราะห์ดีที่นางไม่คิดต่อสู้ไม่เช่นนั้นกลุ่มพิสุทธิ์คงสูญเสียคนมากกว่าสองเป็นแน่ หอวังโต้วอซานผงกหัว เรื่องสำคัญตอนนี้คือต้องตัดสินใจว่าเราจะรับมือกับสถานการณ์อย่างไร สมาชิกตระกูลสายเลือดชั้นสูง6คนตายพร้อมกันเช่นนี้ไม่ว่าอย่างไรต้องเป็นเรื่องใหญ่แน่ ซูเฉินพึมพำ เจ้าหมายความว่า ไม่ว่าอย่างไรเรื่องนี้ก็เผยออกไปไม่ได้ หอวังโต้วอซานตอบ จะให้6ตระกูลนั้นรู้ไม่ได้ว่าพวกเราเป็นคนสังหารพวกมัน ทุกคนต้องบอกตรงกันว่าโคลนยักษ์สังหารพวกมัน ไม่แน่ว่าใช้เรื่องนี้เพียงเรื่องเดียว อีกฝ่ายก็ยังอาจไม่พอใจ ซูเฉินเอ่ยเสียงเบา ซูเฉินที่ประมือกับจางเซิ่งอันรู้ดีว่า6คนนั้นต้องมีไพ่ตายซ่อนไว้มากมายเท่าใด โคลนยักษ์อาจไล่ตามคนทั้งหมดได้ แต่หากจะสังหารคนทั้งหมดคงเป็นไปได้ยาก อีกทั้งมันไม่มีทางมีความเร็วเหนือกว่ากวนซานอิงได้เลย หอวังโต้วอซานตอบเสียงสบาย จะเชื่อหรือไม่ก็แล้วแต่อีกฝ่าย เราจัดการเรื่องฝั่งเราให้ดีเป็นพอ อย่างน้อยอีกฝ่ายก็โทษเราไม่ได้ ซูเฉินหัวเราะดูถ้าตอนข้าไม่อยู่เจ้าจะคิดจัดการเรียบร้อยแล้ว หอวังโต้วอซานหัวเราะเสียงต่ำถึงข้าจะอ้วนแต่ก็ไม่ใช่คนโง่ยังดีที่โคลนยักษ์นั่นคลั่งขึ้นมาจริงๆหลายคนก็เห็นมันแล้วส่วนศพข้าจัดการแล้วไม่มีใครพบแน่อย่างน้อยตอนนี้ก็คงไร้ปัญหาแต่จะยื้อไปได้นานเท่าไหร่นั้น หอวังโต้วอซานส่ายหัวอย่างไรก็จะยื้อไว้ให้ได้นานที่สุด หากแต่น้ำเสียงที่เขาเปล่งออกมานั้นเห็นได้ชัดว่าไม่คิดว่าจะยื้อไว้ได้นานนัก ซูเฉินยิ้มบางบางเรื่องก็ขึ้นอยู่กับโชคชะตาเหตุใดจึงมองในแง่ร้ายเช่นนั้นหากไม่พบย่อมเป็นเรื่องดีแต่หากพบก็แค่เตรียมสู้ใหญ่ต้องเกรงกลัว หอวังโต้วอซานดูตกใจเจ้าดูไม่เครียดเรื่องนี้เลยซูเฉินตอบตั้งแต่จางเซิ่งอันพุ่งเข้าโจมตีเราพร้อมกับโคลนยักษ์ข้าก็รู้แล้วว่าต้องทำอย่างไรบางสถานการณ์หากเราล่าถอยย่อมมีผลลัพธ์ไม่ดีพวกตระกูลสายเลือดชั้นสูงผู้หญิงพยองเหล่านั้นมองชีวิตคนอื่นเป็นผักปลาในเมื่อยอมถอยแล้วไม่ได้รับความเคารพกลับมาพวกเราก็ควรสู้เท่านั้นเองไม่มีสิ่งใดต้องกลัว เขาพูดแล้วก็หันไปมองหอวังโต้วอซานเจ้าเชื่อหรือไม่ไม่ว่าจะปกปิดได้ดีเพียงไรพวกนั้นก็จะมาหาเรื่องเราอยู่ดีตระกูลสายเลือดชั้นสูงพวกนั้นต้องคลั่งแน่เมื่อได้รับข่าวการตายของลูกหลานอันเป็นที่รักอย่างไรก็ต้องหาคนมาแก้แค้นและแม้จะไม่มีคนนั้นพวกเขาก็จะสร้างขึ้นมา หอวังโต้วอซานใจร่วงหล่นเจ้าจะบอกว่าอย่างไรพวกนั้นก็ต้องมาหาเรื่องเราเป็นแน่งั้นหรือ พวกข้าไม่รวมเจ้าซูเฉินตอบเจ้าเองก็มาจากตระกูลสายเลือดชั้นสูงหากหยุดติดต่อกับคนอื่นๆไปเช่นนั้นน่าจะไม่เกี่ยวพันด้วย บทที่75เกราะรบเหล็กกล้าไม่ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรก็ยังต้องใช้ชีวิตอยู่ต่อไป หลังจากพักผ่อนได้หนึ่งคืนกลุ่มพิสุทธิ์ก็เริ่มออกเดินทางกลับเพราะหลังจากถูกโจมตีหนักหน่วงเช่นนี้แล้วก็ไม่มีใครคิดจะรั้งอยู่ที่นี่ต่ออีกทั้งพวกเขายังต้องกลับไปรายงานการเสียชีวิตที่สถาบันอีกด้วย ระหว่างทางทุกคนรวมถึงจินหลิงเอ้อต่างเห็นตรงกันว่าให้โยนความผิดทุกอย่างไปให้โคลนยักษ์ แต่ไม่มีใครรู้ว่าคำโกหกนี้จะมีผลเพียงไหนหรือจะยับยั้งได้นานเท่าไหร่ หลังจากเดินทางมาหนึ่งวันในที่สุดก็กลับถึงสถาบันมังกรซ่อนเร้นจากนั้นต่างคนก็ต่างแยกย้ายไป ยามที่มุ่งหน้าไปยังหอพลังต้นกำเนิดอวินเป้าก็ถามซูเฉินขึ้นมาเจ้าจะบอกเรื่องนี้กับลุงฮวงหรือไม่ อวินเป้าไม่ใช่ศิษย์ถือไคฮวงดังนั้นจึงเรียกเขาว่าลุงแทน ซูเฉินตอบตอนนี้ยังไม่จำเป็นอาจารย์ทำเพียงสั่งสอนแต่ไม่ใช่ผู้ปกครองหากเราจัดการเรื่องราววุ่นวายที่อาจมาถึงเองได้ย่อมาดีกว่า หากหอวังโต้วอซานอยู่ด้วยก็คงพูดราวข้าเกรงว่าเจ้าจะไม่อาจรับมือได้แต่อวินเป้าทำเพียงพยักหน้าส่งเสียงเห็นด้วยเท่านั้น สำหรับเขาแล้วความคิดเช่นว่าไม่อาจแก้ไขสถานการณ์ได้ไม่เคยมีอยู่ในหัวเขา ที่ข้างถนนมีเพียงหมัดเท่านั้นที่เชื่อถือได้ข่าวการตายของคนในกลุ่มจางเซิ่งอันยังไม่แพร่งพรายออกไปในเวลาเดียวกันนั้นเด็กหนุ่มก็ได้พบกับความสงบสุขที่หาได้ยากนัก หลังจากกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมเขาก็กลับไปหมกมุ่นอยู่กับการทดลองอีกครา เขาศึกษาตำราเปิดพลังไคฮวงจนสำเร็จทว่ายังมีการศึกษาอีกมากมายที่รอเขาอยู่ หากเขายังมีลมหายใจอย่างไรก็ยังมีเรื่องให้ทดลองศึกษาอีกมากมาย กังเหยียนเองเมื่อกลับมาก็เริ่มทำการบ่มเพาะพลังต่อ ซูเฉินเดินเข้ามาพร้อมเอ่ยว่ากังเหยียนฝึกวิชาสถานภูผาเป็นอย่างไรบ้าง นายท่านฝึกสำเร็จไปได้ไกลนักกังเหยียนเอ่ยต่อบอกตนด้วยความภาคภูมิใจ วิชาสถานภูผาเป็นวิชาการหลอมกายาชนิดหนึ่งวิชานี้ไม่เหมือนกับวิชากายาเวหาเวียนที่จะเพิ่มความแข็งแกร่งในวงกว้างหากแต่จะเพิ่มความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายจนถึงขีดสุดแทน คนที่ฝึกวิชานี้จำต้องมีกล้ามเนื้อดังนั้นจึงนับเป็นวิชาที่เหมาะกับเผ่าหินผาเป็นอย่างมาก ซูเฉินเรียนวิชาผสมปนเปกันไปหากแต่กังเหยียนนั้นเลือกเดินไปยังทางที่ถูกกำหนดไว้อย่างดีแล้ว เด็กหนุ่มไม่ได้สอนทักษะต้นกำเนิดให้เขามากมายแต่ฝึกให้กังเหยียนทำการบ่มเพาะพลังในแต่ละวิชาให้ได้คราวละมากแทน ทำให้ในตอนนี้กังเหยียนมีทักษะต้นกำเนิด3วิชาวิชากายาเวหาเวียนกรอบภูผาเหล็กแอร์และตอนนี้ก็มีวิชาสถานภูผาเพิ่มขึ้นมาซึ่งทุกวิชาก็ล้วนบรรลุถึงความสำเร็จขั้นสูง หากต้องทำการต่อสู้ถึงแม้กังเหยียนอาจยังไม่สามารถเทียบเท่ากับศิษย์ส่วนมากในสถาบันมังกรซ่อนเร้น หากแต่ใครต้องการสังหารเขาย่อมต้องใช้กำลังมากนัก กล่าวได้ว่าซูเฉินฝึกฝนให้กังเหยียนกลายเป็นเกราะมีชีวิตไปแล้ว เมื่อได้ยินกังเหยียนตอบซูเฉินก็เผยรอยยิ้มพอใจ ดีมากข้าคิดว่าถึงเวลาจะสอนทักษะต้นกำเนิดวิชาที่สี่ให้เจ้าแล้ว เมื่อได้ยินว่าจะได้เรียนทักษะต้นกำเนิดใหม่ กังเหยียนก็รีบถามขึ้น เป็นวิชาใดหรือนายท่าน ซูเฉินไม่ตอบแต่กลับโยนขาขวดหนึ่งให้กังเหยียน ดื่มเสีย กังเหยียนดื่มมันลงไปไม่ลังเล กังเหยียนดื่มยาลงไปจากนั้นรู้สึกถึงความร้อนที่แผ่ไปทั่วร่าง มันไหลเวียนไปทั่วทุกเส้นเลือดในร่างของเขา คลื่นพลังพลุ่งพล่านทำให้กังเหยียนรู้สึกราวกับตัวจะระเบิด อากก กังเหยียนส่งเสียงร้องเจ็บปวดออกมา อย่าขยับเดินพลังต้นกำเนิดไปยังจุดประตูย่างสวรรค์ จากนั้นไปที่เรือนด้านล่าง ซูเฉินพูดไปก็กระแทกฝ่ามือลงบนหัวใจกังเหยียน จากนั้นที่กลางหว่างคิ้วจมูกคอและสันหลังและยังคงสับฝ่ามือใส่จุดต่างๆตามร่างกังเหยียนต่อไปแต่ละฝ่ามืออัดแน่นไปด้วยพลังมหาศาล หากเป็นคนอื่นก็คงจะหลบเลี่ยงกังขาหรือชะงักจนร่างแข็งค้างไปโดยพลัน แต่กังเหยียนไม่ทำเช่นนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาก็เชื่อใจนายตนเต็มเปี่ยม ซึ่งเป็นสิ่งที่ซูเฉินต้องการเพราะก่อนหน้านี้เขาไม่ได้เอ่ยคำใดเพราะต้องการให้ได้ผลเช่นนี้ หากกังเหยียนไม่อาจทนรับได้ เช่นนั้นเขาก็ไม่เป็นประโยชน์กับซูเฉิน ฝ่ามือที่ส่งออกไปต่อเนื่องกระตุ้นพลังต้นกำเนิดในร่างกังเหยียนให้ไหลเวียนอย่างบ้าคลั่ง พลังภายในและภายนอกปะทะกันอย่างไม่หยุดหย่อน ทำการเปลี่ยนแปลงและหล่อหลอมมัน สุดท้ายคลื่นพลังมหาศาลก็แผ่ปกคลุมร่างของเขา แสงสีทองเรืองออกมาจากร่างกังเหยียน แสงทองส่องระยับไหลเวียนไปทั่วร่าง ทำให้กังเหยียนดูแล้วราวกับรูปหล่อทองคำ แสงสีทองยิ่งส่องสว่างขึ้นเรื่อยๆยามฝ่ามือของซูเฉินสับลงตามจุดบนร่างกังเหยียนเพื่อโคจรพลังต้นกำเนิด เป็นตอนที่ซูเฉินเก็บมือกลับมาพลังปะทะในร่างจึงเริ่มจางลงแสงสีทองเองก็ส่องแผ่วลงด้วย หากแต่กังเหยียนสัมผัสได้ว่าทั่วทั้งร่างของตนนั้นเปลี่ยนแปลงไป ทั้งภายในและภายนอกมันไม่เหมือนเดิม เขายกมือตนขึ้นมองด้วยความตกตะลึง แต่กลับไม่พบสิ่งผิดปกติจากนั้นจึงหันมองซูเฉินแต่ร่างของเด็กหนุ่มกลับล้มคว่ำไป จนเกือบจะล้มลงกับพื้นดังนั้นกังเหยียนจึงรีบเข้าไปช่วยพยุง ร้องเรียกเขาด้วยความกังวล นายท่าน ข้าไม่เป็นไรเพียงใช้แรงเยอะไปหน่อยเท่านั้น ซูเฉินหัวเราะ เขาพยุงซูเฉินไปนั่งก่อนเอ่ยถาม นายท่านมอบสิ่งใดให้ข้า ยาใหม่ที่ข้าคิดค้นขึ้นข้าเรียกมันว่า ยาเหล็กกล้า ยาเหล็กกล้า กังเหยียนย้อนถามจากนั้นจึงนึกบางอย่างออก วานอนยักษ์เหล็กกล้า ถูกต้อง ซูเฉินหัวเราะ นี่คือวานอนยักษ์เหล็กกล้าเจ้าว่าอย่างไร มีเกราะรบเหล็กกล้าแล้วรู้สึกอย่างไรบ้าง เขาสังหารมันด้วยตัวคนเดียวดังนั้นวานอนยักษ์เหล็กกล้าจึงตกเป็นของซูเฉินทั้งตัว หลังจากลากร่างมันกลับมาหอพลังต้นกำเนิด ซูเฉินก็เริ่มทำการศึกษาสายเลือดวานอนยักษ์เหล็กกล้า เดิมทีการศึกษาสายเลือดต่างๆนับเป็นเพียงงานอดิเรกยามว่างของเขา ไม่คาดหวังว่าจะมีผลลัพธ์สูงส่งใดออกมา หากแต่การศึกษาค้นคว้าต่างมาพร้อมกับความไม่แน่นอน บางครั้งต้องใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อศึกษา แต่กลับไร้ผลแต่บางครั้งกลับเห็นผลในพริบตา ดังนั้นเขาจึงไม่มีทางรู้ว่าตนจะต้องพบกับผลลัพธ์อย่างไร นี่คือเกราะรบเหล็กกล้าของแท้ การค้นคว้าเขาทำเป็นเพียงงานอดิเรกแต่กลับรุดหน้าขึ้นถึงเพียงนี้ อีกทั้งความรุดหน้านี้ยังมีสองด้านเพราะมันทำให้ซูเฉินค้นพบสสารต้นกำเนิดของวานอนยักษ์เหล็กกล้า ทั้งยังสามารถไขปริศนาการเดินพลังต้นกำเนิดในร่างของมันได้อีกด้วย หรือก็คือตอนนี้เขามีทั้งวัตถุดิบและวิชาบ่มเพาะพลังของมันแล้ว ซูเฉินไม่เพียงปรุงยาเหล็กกล้าที่สามารถเพิ่มความแข็งแกร่งของร่างกายออกมา แต่ยังพัฒนาวิชาบ่มเพาะขึ้นมาวิชาหนึ่งด้วย นายท่านจะบอกว่าข้ารู้วิชาเกราะรบเหล็กกล้าของวานรยักษ์เหล็กกล้าแล้วหรือ กังเหยียนถามอย่างไม่อยากเชื่อ แม้จะไม่ค่อยได้สู้กับวานรยักษ์เหล็กกล้ามากนัก แต่เท่าที่ซูเฉินอธิบายความแกร่งของมันให้ฟัง เกราะรบเหล็กกล้านั้นนับเป็นทักษะต้นกำเนิดป้องกันที่ทรงพลังนัก แล้วเขาก็สามารถใช้มันได้เช่นนี้เลยหรือ ถูกต้องเจ้าเรียนรู้มันสำเร็จแล้วลองใช้มันตามที่ข้าสั่งไปเมื่อครู่ดู ซูเฉินเอ่ย เมื่อกังเหยียนลองเปิดใช้วิชาแสงสีทองก็เริ่มแผ่ออกจากกลาง แสงสีทองนั้นส่องแสงระยิบระยับแผ่กลิ่นอายไม่ธรรมดา น่าประทับใจไม่น้อยแต่อย่างไรก็ต้องลองใช้ก่อนถึงจะรู้ว่ามันแข็งแกร่งสักเท่าไหน ซูเฉินหัวเราะ พริบตาต่อมาเขาก็ลงมือ ระเบิดเพลิงปักษาพุ่งออกจากฝ่ามือปะทะเข้ากับอกกังเหยียน กังเหยียนร่างกระเด็นลอยไปไกลมองดูราวกับก้อนทองขนาดใหญ่กระเด็นไป หากแต่เมื่อร่วงลงพื้นก็ลุกขึ้นยืนอย่างรวดเร็ว ก็เผยให้เห็นบอนอกที่มีแผลเปิดขนาดใหญ่ ซึ่งมันก็เป็นเพียงผิวเผินเท่านั้น กังเหยียนชะงักไปก้มลงมองงอกตนเองแล้วก็ตะโกนร้องขึ้นด้วยความตื่นเต้น ข้าป้องกันมันได้ นายท่าน ข้าป้องกันระเบิดเพลิงปักษาได้ เขาใช้ร่างเปล่ารับระเบิดเพลิงปักษาโดยไม่ใช่สิ่งอื่นใดช่วย และสำหรับผู้เชี่ยวชาญพลังต้นกำเนิดที่มีขั้นพลังเทียบเท่ากัน มันก็มีไม่มากนักที่จะมีพลังป้องกันสูงเท่านี้ แม้แต่ดาบประมาทเจิ้งขวงก็ยังไม่อาจเทียบได้ ถูกต้องแต่ก็ยังไม่มากพอ ซูเฉินตอบ วานรยักษ์เหล็กกล้านั้นทรงพลังมาก กระทั่งต้านระเบิดเพลิงปักษาฉบับปรับปรุงของเขาได้ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อันใดจงใช้ยาเหล็กกล้าและฝึกฝนต่อไป เจ้าน่าจะฝึกมันไปได้อีก ไม่แน่อาจเหนือกว่าวานรยักษ์เหล็กกล้าได้ ซูเฉินหัวเราะเห็นฟันตรงหน้าเขาราวกับเป็นมนุษย์พุ่มเหล็กคนหนึ่งที่เขาสร้างขึ้น อีกทั้งยังไม่ใช่เพียงหนึ่ง ที่การค้นคว้านั้นน่าหลงใหลเช่นนี้ เป็นเพราะความสำเร็จเพียงหนึ่งครั้งสามารถผลซ้ำแล้วซ้ำเล่าได้นั่นเอง